ครับสวัสดีแขกผู้มีเกียรติและศิษย์อาจารย์มาทุกท่านนะครับวันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับตามหัวข้อที่ลงเอาไว้คือวันนี้พูดถึงเรื่องการย้ายเคล็ด นะครับย้ายเคล็ดปีนะครับทีนี้มีคนใหม่มาด้วย มีคนใหม่มาด้วยเพราะฉะนั้นตอนแรกๆเลยเนี่ยก็ ให้จดไว้ก่อนว่าดาวปีปีหน้าเนี่ยเป็นดาวอะไรนะครับ นะเดี๋ยวคุณประกรณ์ก็จะขึ้นมาให้ว่าปีหน้า ดวงดาวหมายเลขสามเข้ามากลางบ้าน นะครับแล้วดาวดวงอื่นๆเนี่ยอยู่ในทิศอะไรบ้างมีอะไรบ้าง นะครับ ให้จดก่อนนะครับเพราะว่าสำหรับคนใหม่เนี่ยตรงด้านนี้มันมีอีกหนึ่งวิชาเขาเรียกว่าวิชาเดินดาวเหินนะครับจะได้รู้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นอะไรนะครับแต่ว่าวันนี้เนื่องจากมาใหม่แล้วมาจังหวะเจอเขาสอนเรื่องย้ายเคล็ดปีนะครับเพราะฉะนั้นให้จดไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปทบทวนดูเอานะครับปีนี้นะครับดาวสามเข้าอยู่กลางบ้านของทุกหลัง นะครับเพราะฉะนั้นก็ตามกฎการเดินดาวเลยนะครับจากสามปุ๊บมันก็จะไปตกเหนือเป็นสี่ ไปตะวันตกเป็นห้า นะครับจากห้าไปออกเหนือเป็นหก นะครับแล้วก็ไปใต้เป็นเจ็ด เหนือเป็นแปด ตกใต้เป็นเก้า นะครับ ตะวันออกเป็นหมายเลขหนึ่งและออกใต้เป็นหมายเลขสองนะครับเดี๋ยวจดจดดาวไว้ก่อนว่าปีหน้าดาวอย่างเงี้ยมีอยู่กับทุกบ้าน นะครับมันอยู่ในทุกหลัง นะครับ ส่วนใครที่อยากรู้ว่ามันจะเดินดาวกันยังไง นะครับ เกือบจะถึงรอบที่ทบทวนพื้นฐานแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวก็ไปคอยดูใน Facebook ดูนะครับว่าวันไหนที่จะสอนเรื่องอะไรนะครับจะมีอัฐเรือนจะมีดาวเหินจะมีอะไรพวกนั้นก็ว่ากันไปนะครับแต่ในช่วงใกล้ๆตรุษจีนเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการย้ายเกรดประจำปี นะครับวันนี้มาใหม่ทางหน้านี้เนี่ยเอาไปก่อนว่าปีหน้าดาวมันเป็นอย่างเงี้ย นะครับ ทีนี้พอเวลาพูดถึงเคล็ดปี เราก็ต้องมาดูก่อนนะครับในแต่ละปีนะจะมีทิศทางที่เป็นอัปมงคลประจำปี นะครับแน่นอนเลยทุกปีมันจะมีอย่างเงี้ยนะครับ อัปมงคลประจำปีตัวแรกเนี่ยนะครับเราเรียกว่าดาวไทสวย คนไทยเราเรียกว่าดาวพฤหัส นะครับดาวดวงนี้มันอยู่ตรงไหนมันก็คือตำแหน่งราศีประจำปีนั่นเองนะครับอย่างคนมาใหม่นะครับปีปีนี้เริ่มแล้วเป็นปีมังกร ใช่ไหมครับหลังตรุษจีนไปเป็นปีมังกรนะครับเพราะฉะนั้นมังกรก็จะเป็นไทสวย นะครับ ไทสวยเนี่ย มีทั้งหมดหกสิบองค์ นะครับเพราะว่าเวลาคนจีนเนี่ยเขามีเขาเรียกว่ามันจะมี ดาวเนี่ยนะครับ เอามารวมกันนะครับในแต่ละปีนะครับไทสวยแต่ละองค์ก็จะมีราศีไม่เหมือนอาจจะมีธาตุไม่ใช่ราศีจะมีธาตุไม่เหมือนกันอ่ะยังจดกันอยู่อ่ะเดี๋ยวผมรอให้จดเสร็จก่อนนะครับถ้าจดเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาต่อเรื่องไทสวยกัน อันนี้จดล่วงหน้า นะกลัวพูดไม่ทันหรือกลัวจดไม่ทัน นะครับ ต่อนะครับ ไทสวยเนี่ยก็คือ ดาวประจำราศีนะครับคือราศีอะไรก็จะเป็นไทสวยประจำปีนั้นอย่างเช่นในตารางที่ขึ้นมานะครับปีหกหกคือไทสวยคือกระต่ายนะครับอยู่ตะวันออกที่สองส่วนปีนี้มันเคลื่อนนะครับจากกระต่ายก็มามังกรนะครับนั่นคือทิศแรกที่เป็นอัปมงคลทิศแรก อัปมงคลทิศที่สองเนี่ยก็คือเขาเรียกสวยพ่อบางคนก็เรียกพ่อสวยนะครับสวยพ่อนะครับก็คือทิศที่อยู่ตรงข้ามกับราศีประจำปีนั้นๆนะครับปีที่แล้ว ก็คือไก่ นะครับ ดับเบิลยู สอง ปีนี้ ตรงข้ามกับมังกรคือหมานะครับก็เป็น เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นดาวที่เป็น เราเรียกว่าอย่าเรียกอัปมงคลเลยจริงๆอ่ะไทยสวยดีแต่ท่านไม่ชอบให้ใครไปประจัน หรือมองหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงมีบางเคล็ดที่ว่าขอพลังจากไทยสวยก็มีนะครับเดี๋ยวจะได้พูดต่อไปนะครับหลักๆเลยนะครับ ปีไหนราศีอะไร คือไทยสวยตรงข้ามกับราศีนั้นคือสวยพ่อหรือพ่อสวย นะครับ ดาว ที่ไม่ดีอันดับสามต่อมาก็คือดาวสามเพชฌฆาต นะครับดาวสามเพชฌฆาตเนี่ยจะอยู่ในทิศหลักเท่านั้นจะอยู่ในเหนือใต้ออกตกนี่คือแนวกลางๆนะครับเหนือใต้ออกตก นะครับ แล้วดาวสามเพชฌฆาตเนี่ยมันจะเดินทวนเข็มนาฬิกา นะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยอยู่ตะวันตก ใช่ไหมครับพอทวนเข็มนาฬิกาปุ๊บปีนี้จะไปอยู่ทิศใต้ นะครับสามเพชฌฆาตเนี่ย มันกิน ทั้งหมดเนี่ยปกติทิศหนึ่งทิศเนี่ยมันสี่สิบห้าองศาแต่สามเพชฌฆาตเนี่ยมันจะครอบคลุมราศีทั้งหมดสามราศี นั่นก็คือในราศีทิศหลักหนึ่งราศีใช่ไหมครับแล้วคุณขยับไปซ้ายมือของราศีหนึ่งทิศกับขวามือของราศีหนึ่งทิศนะครับอย่างเช่นในปีหน้า เอาปีปีหกหกก่อนก็ได้ปีหกหกสามเพชฌฆาตอยู่ที่ไก่ใช่ไหมครับก่อนหน้าไก่คืออะไรครับลิงใช่ไหมหลังไก่คือหมาสามราศีเนี่ยลิงไก่หมาโดนสามเพชฌฆาตในปีหกหก นะครับพอปีหกเจ็ดปุ๊บมันย้ายไปอยู่ทิศใต้ ใช่ไหมครับสามราศีก็จะมีอะไรครับงูม้าแพะ นะครับเพราะฉะนั้นอีกหน่อยพอเราจบวันนี้ปุ๊บอีกหน่อยสามเพชฌฆาตปีต่อไปเราไล่ได้แล้วนะครับถัดจากปีหกเจ็ดปุ๊บมันจะย้ายจากใต้ไปทิศอะไรครับ มันทวนเข็มอะทวนเข็มของทิศหลัก เนี่ยฮะปีหกหกอยู่ตะวันตกปีนี้อยู่ใต้ปีถัดไปอยู่ ตะวันออกนะครับสอบผ่านทุกคนนะครับแล้วก็โดนสามราศีเราก็ไปดูใช่ไหมครับสามราศีก็จะมีอะไรครับ กระต่ายนั่นตรงกลางก่อนกระต่ายคือ เสือกระต่ายมังกรนะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ละอีกหน่อยสามเพชฌฆาตเนี่ยเรารู้สามเพชฌฆาตเนี่ยมันจะทำให้เกิดเรื่องราวขึ้นสามอย่างนะครับมีจี้ปล้นมีอะไรพวกด้านนี้แต่มันไม่ได้เกิดพร้อมกัน มันขึ้นอยู่กับว่าเราหรือคนคนนั้นจะโดนเรื่องไหนในสามเรื่องนะครับอันนี้อารัมภบทให้ฟังก่อนว่าสามเพชฌฆาตมันมีอะไร ตัวต่อไปของดาวที่เป็นดาวไม่ดี นั่นก็คือดาวห้าผีเหลือง นะครับดาวห้าผีเหลืองเนี่ยได้จากการเดินดาวปีครับนะครับสำหรับคนมาใหม่เราก็จะไปดูดาวดวงดาวในปีหน้าในตารางนะครับ ดาวหมายเลขห้าอยู่ตรงไหนตำแหน่งนั้นก็คือดาวห้าผี นะครับดาวห้าผีนี่ก็คือความร้ายแรงของมันก็คือมันจะทำให้เกิดเรื่องราวที่ไม่ดีเกิดแบบฉับพลัน นะครับเกิดแบบไม่ทันตั้งตัวอยู่ๆปุ๊บปั๊บก็เกิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นทิศไหนที่มันมีดาวห้าผีประจำอยู่ในพื้นที่ ดีที่สุดสำหรับเราคือ ใช้ให้น้อยกับสองห้ามเอา ไม่เป็นไรครับฟังผมพูดไปด้วยข้างหน้านั้นเพราะเขากลัวคุณจะจดอย่างเดียวแล้วไม่ฟังผมพูดเดี๋ยวจะย้ำให้หมดเลยอันนี้อารัมภบทให้ฟังก่อนนะครับดาวห้าผีปีหน้าเนี่ยอยู่ตะวันตกนะครับย้ำว่ามันจะทำให้เกิดเรื่องราวที่ ไม่ดีแบบฉับพลัน นะครับอะไรก็ได้เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้น ลำดับแรกๆเลยก็คือถ้าเรารู้ว่าพื้นที่ไหนมันเป็นนะถ้าเรายังไม่ได้แก้ไขในทางฮวงจุ้ย ใช้ให้น้อยกับสองอย่าไปกระตุ้นมัน สิ่งที่กระตุ้นดาวห้าผีเลยเนี่ยอะไรก็ตามสีแดงๆอ่าอะไรสีแดงๆทั้งหลายเนี่ย เคลียร์ออกไปก่อน นะครับเคลียร์ออกไปก่อนหรือไปทำอะไรให้มันมีการเคลื่อนไหวเยอะๆ ก็ไม่ดีถือเป็นการกระตุ้นดาวห้าผีนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ไปละไทยสวยสวยพ่อนะครับสามเพชฌฆาตพ่อสวย มาดูกันเคล็ดที่ใช้แก้ไขพื้นๆเลยนะครับเวลาเราจะแก้ไขพวกหน้านี้สำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับถ้าถ้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องย้ายแต่ตอนนี้เราพูดถึงเคล็ดที่ใช้ แก้ไขอัปมงคลพวกนี้ก่อนนะครับเบสิกเลย ผีซิ่วเทพยิ้ม นะครับ กระบองเพชรนะครับเราเรียกกระบองเพชรใช่ไหมกระบองเพชรลูกเล็กๆขนาด ครึ่งลูกปิงปอง ไม่ต้องเอาใหญ่ๆนะ กระดองเพชรครึ่งลูกขนาดครึ่งลูกปิงปองท่านอาจารย์บอกว่าเอาแบบหนามแหลมๆเลยเอาแบบแตะโดนนี่เจ็บแน่นอน นะครับใช้แบบนั้นนะครับอย่าไปซื้อแบบผิวเกลี้ยงๆมาบอกเป็นตะบองเพชรแล้วมันมันไม่แรง มันไม่แรงมันไม่แรงนะครับแล้วก็กระบองเพชรนี่ต้องมีน้ำหนึ่งแก้วด้วยเอาน้ำขนาดแก้วเป๊กนะครับที่ถวายน้ำชาให้กับเทพอะไรพวกนั้นเนี่ยนะครับไม่ต้องใหญ่ นะครับ อันนี้คือพื้นฐาน นะครับแล้วก็ถ้าจะเร่งเสริมความเป็นมงคลบางคนก็ตั้งเต่ามังกรด้วย นะครับส่วนอันนี้คือหลักๆก่อนเลยนะ นะครับผีซิ่วเทพยิ้มตะบองเพชรน้ำหนึ่งแก้วนะครับเต่ามังกรถ้าใช้ ส่วนดาวห้าผี นะครับอันนั้นคือแก้อับอับมงคลเวลาเรานึกอะไรไม่ออกเนี่ยเราตั้งชุดนี้ไปก่อนถือว่าแก้อัปมงคลแล้ว ดาวห้าผีครับเหมือนกับเมื่อกี้เลยยกเว้นอย่างเดียวที่ไม่มีและห้ามมี คือตะบองเพชรกับน้ำหนึ่งแก้วเพราะตะบองเพชรจะไปกระตุ้นให้ห้าผีทำงาน ดาวห้าผีเป็นดาวเดียวนะครับที่ห้ามแก้ไขด้วยการตั้งตะบองเพชรกับน้ำหนึ่งแก้ว นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีงบน้อยหรือว่าปีนี้ชงอยู่ ถ้าใครชงอยู่ในปีหกหกนะครับเมื่อกี้บอกไปแล้วลิงไก่หมา ถูกไหมครับสามราศีลิงไก่หมาเนี่ยถือว่าชงหนักไอ้ทิศตรงข้ามนี่ยังยังถือว่าเบาๆแต่เอาทิศหลักก่อนสามเพชฌฆาตลิงไก่หมา ปีนี้เนี่ย ถ้าเราจะย้ายเคส รอให้พ้น คือคืนวันที่เก้าอ่ะ นะครับ ห้าทุ่มของคืนวันที่เก้าแล้วมันจะขึ้นตรุษจีนข้ามปีใหม่เนี่ยค่อยย้ายแต่ถ้าเราจะไม่กันอะไรไว้เลยมันก็ไม่ปลอดภัย ดังนั้นวิธีการแก้ก็คือกันไว้ล่วงหน้าบางคนนี่ตั้งผีซิ่วเทพยิบสิบเอ่อทั้งสิบสองราศีรอไว้เลย เปลืองเปลือง ตั้งแค่ตะกระบองเพชรกับน้ำหนึ่งแก้วรอไว้ก่อนแต่ยกเว้นห้ามตั้งในตำแหน่งห้าผีอย่างที่บอกคือราศีอื่นเนี่ยที่มันโดนอ่ะอ่ะปีนี้ใช่ไหมครับสามไม่ใช่ค่าอ่าห้าผีอยู่ที่มังกรไอ้ไทสวยอยู่ที่มังกรสวยพ่ออยู่ที่หมา คนที่ชงอยู่คุณก็ตั้งกระบองเพชรกับน้ำหนึ่งแก้วก่อนวิธีการตั้งกระบองเพชรกับน้ำหนึ่งแก้ว ซื้อกระบองเพชรมาใส่ภาชนะหรืออะไรก็ได้ที่ปิดให้เรามองไม่เห็นว่าข้างในมันเป็นอะไร นะถุงกระดาษมาเรามองไม่เห็นก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ไปถึงตำแหน่งที่จะตั้ง ตั้งน้ำหนึ่งแก้วก่อน จากนั้นค่อยเปิดถุงหยิบตะบองเพชรขึ้นมาวาง เหตุผลครับ เวลาคุณถือตะบองเพชรหนามมันแหลมมันพิฆาตทุกทิศ ถ้าคุณถือเดินตั้งแต่หน้าประตูบ้านเข้ามาทุกทิศที่คุณเดินผ่านโดนพิฆาตหมด เพราะฉะนั้น อาจารย์บอกใส่ถุงหรือภาชนะหรืออะไรก็ได้บังมันไว้ก่อนเวลาจะย้ายก็เช่นเดียวกัน ต้องใส่กล่องหรือใส่อะไรที่บังมันไว้ไม่ให้เห็นย้ายจะไปทิ้งหรือจะย้ายตำแหน่งก็ว่ากันแล้วแต่นะครับเก็บไว้ให้มิดชิด ไปถึงตำแหน่ง ตั้งน้ำก่อนแล้วค่อยเปิดตั้งกระบองเพชรเหตุผลเพราะว่าเวลากระบองเพชรหนามมันพิฆาตจุดนั้นความเป็นมงคลมันฟุ้ง จะโดนจับด้วยน้ำก่อนมันจะได้ไม่ฟุ้งไปที่อื่นนะครับเราเรียกว่าเตรียมตัวป้องกันไว้อย่างดีแล้วนะครับอันนี้เป็น เทคนิคเลยในการตั้งกระบองเพชรกับน้ำเพราะฉะนั้นบางบ้านเนี่ย ไม่มีกำลังที่จะไปซื้อผีซิ่วเทพยิ้มหรืออะไรพวกนั้นเนี่ยอาจารย์บอกน้อยที่สุดคุณต้องตั้งตะบองเพชรกับน้ำหนึ่งแก้วหรือคุณมีบ้านอยู่คุณทำที่บ้านจัดเต็มแต่ที่ออฟฟิศอะตั้งแค่ตะบองเพชรกับน้ำหนึ่งแก้วพอนะครับเพราะบางคนบอกว่าโอ้คุณตั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยมาถึงพนักงานเขามองแล้วก็งง เพราะฉะนั้นที่สำนักงานหรืออะไรพวกนั้นเนี่ยแก้แก้ด้วยการตั้งกระบองเพชรกับน้ำหนึ่งแก้ว นะครับ อันนั้นพอได้นะครับพอรับได้นะครับอันนั้นคือเงื่อนไขเล็กๆส่วนใครตั้งเต่ามังกร ในทิศอัปมงคลเวลาเราจะสู้เนี่ย ตั้งหันหน้าสู้ นะครับตั้งหันหน้าสู้คือหันหน้าเต่ามังกรไปตามทิศทางนั้น เวลาไปเจอบ้านใครเขาตั้งเต่ามังกรอยู่แล้วมันหันหน้าเข้าบ้านหรือหันหน้าเข้าไทจีเนี่ยแปลว่านั่นก็เป็นเคล็ดกระตุ้นนะครับไม่ได้ไปสู้ไม่ได้ไปสู้กับทิศที่ไม่ดี นะครับถ้าไม่ได้ไปสู้กับทิศถ้าสู้กับทิศที่ไม่ดีเนี่ยเอาหน้าชนเลยนะครับหันหน้าหาทิศเลยนะครับอย่างถ้าเราจะตั้งในทิศมังกร ก็ตั้งกระบอกไอ้ตั้งเต่ามังกรเนี่ยหันหน้าไปในทิศทางนั้นหาพูดง่ายหางอยู่ไทจี หางอยู่ไทจีหัวไปในทิศทางนั้น นะครับ มีใครสงสัยไหมแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนมีใครสงสัยใครไม่ทันใครจดไม่ทัน จดจดไปก่อนได้ถามได้นะครับ อะไรนะครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ ทั้งห้าชุดใช่ครับทั้งห้าชุดเพราะฉะนั้นปีนี้ ปีนี้เราจะมีตะบองเพชรกับน้ำอ่ะสี่ทิศ ถูกไหมห้าผีเราไม่ตั้ง ปีที่แล้วเนี่ยทิศมันซ้ำคือไก่กับกระต่าย นะครับปีที่แล้วเนี่ยตะบองเพชรมีสองชุด นะครับปีนี้สี่คือเยอะสุดอะคือสี่นะครับน้อยลงไปก็อาจจะเหลือสามนะครับบางทีทิศมันซ้ำนะครับแต่ห้าผีห้ามตั้งเพราะฉะนั้นพอเวลามันเป็นห้าผีปุ๊บ งบน้อย ขอเหรียญหก เหรียญหกครับคุมห้าผีไปก่อนเหรียญจีนแถวหก งบน้อยนะเอาไปคุมไว้ก่อนแต่ถ้าแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ดีสุดเลยสุดยอด เจดีย์ห้าธาตุ นะครับมีเจดีย์ห้าธาตุอยู่ปีที่แล้วอยู่ตกเหนือใช่ไหมครับ ใครไม่ชงในทิศตกเหนือนะครับก็จะมีราศีหมากับหมูถ้าตัวเองไม่ใช่หมากับหมู ย้ายได้เลย ไปรอในทิศตะวันตก นะครับเพราะปีหน้าห้าผีอยู่ตะวันตกคือใครไม่ใช่ราศีหมาราศีหมูเพราะราศีหมาราศีหมูยังชงห้าผีอยู่ ถูกไหมครับถ้าไม่ใช่แล้วคุณมีเจดีย์ห้าธาตุย้ายไปเลย แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ในทิศตกเหนือเนี่ย นะครับ ไอ้ไม่ใช่ในทิศไก่ ถูกไหมปีนี้คุณมีจัดเต็มเลยผีซิ่วเทพยิ้มตะบองเพชรน้ำหนึ่งแก้ว ที่ต้องย้ายด่วนเลยก็คือตะบองเพชรกับน้ำหนึ่งแก้ว เพราะว่า พอคุณไม่ย้ายปุ๊บปีหน้าดาวห้ามันอยู่ตะวันตก พอมันเข้าไก่ปุ๊บเจอตะบองเพชรปุ๊บมันก็เต้นเลย นะครับเพราะฉะนั้น ตะบองเพชรในทิศไก่ย้ายให้ทัน ใครชงอยู่ตั้งกันไว้ก่อนใช่ไหมพอถึงตัวเองปุ๊บอย่าให้เลยเวลาย้ายออกก่อน เคล็ดอื่นทำทีหลังได้ไอ้ตะบองเพชรกับน้ำหนึ่งแก้วนี่เก็บก่อน มันจะได้ไม่ไปกระตุ้นห้าผี นะครับ นะอันนี้ อันนี้ก็เป็นเทคนิคคือบอกแล้วคนชงเราจะยังไม่ย้ายส่วนคนที่จะชงปีนี้ตั้งกันเอาไว้ก่อน อย่าให้มันถึงเวลาอย่าให้มันถึงตรุษจีนแล้วเรามาตั้งโดนยิงไปแล้วอะไม่ทัน ที่บอก ตั้งอะไรไม่ถูกกลัวเคล็ดน้อย ตะบองเพชรกับน้ำตั้งไว้ก่อนส่วนห้าผีเอาเหรียญหกจีนไปดักไว้ก่อน นะครับคุมไว้แล้วนะครับส่วนเคล็ดอื่นๆเนี่ยตอนนี้อาจารย์บอกพวกเราไม่เคยทำกันอาจารย์ให้ตั้งมังกรกับน้ำหนึ่งแก้วในทิศหลักเหนือใต้ออกตก นะครับสี่ทิศเลยอันนั้นแค่กันเอาไว้คือพวกเรามันขี้ลืมอ่ะไม่เคยไม่เคยไปดูอาจารย์ก็บอกว่าดักเอาไว้ก่อนแต่ยังไงเวลาแก้ไขเต็มก็ยังต้องแก้ไขตามชุดเต็มที่จะได้ว่ากันต่อไป เอาตรงนี้ก่อนนะครับเอาอัปมงคลก่อนเอาให้จบก่อนเพราะสิ่งแรกในการทำฮวงจุ้ยเขาบอกแล้วก็คือคุมอัปมงคลให้อยู่ก่อน นะครับคนไหนที่ยังไม่ได้ตั้งเคล็ดปีนี้อยากจะตั้งก็ไปตั้งเตรียมรอไว้เลยนะครับแต่ ในการตั้งเคล็ดเตรียมรอเอาไว้เนี่ยดูด้วยนะครับทุกครั้งเวลาทำเคล็ดถ้าเราเกิดเป็นคนชงเกิดเป็นปีชงนี้ปีของเราแล้วเราต้องแก้ ไปตั้งทิศอื่นก่อน เราไม่ตั้งทิศชงตัวเองเป็นทิศเริ่มแรกสมมุติเราปีมังกร ปีนี้ไทสวยมาแรงเลยใช่ไหมเราจะตั้งเคล็ดแก้คุณก็ไปตั้งทิศอื่นก่อนที่ยังไม่ได้ตั้งปีมังกร ไปตั้งสามเพชฌฆาตก่อน นะครับเพราะว่ามังกรกับหมามันชงกันยังไงมันก็โดนชงอยู่ดีถูกไหมคุณไปตั้งทิศที่มันเป็นสามเพชฌฆาตปีนี้อยู่ใต้ ใช่ไหมคุณเริ่มต้นที่ใต้แล้วค่อยมาตั้งหมามังกรหรือมังกรหมาก็แล้วแต่ไปอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเวลาเริ่มต้นอะไรที่มันชงไม่ทำตัวชงก่อนไปทำตัวอื่นก่อน นะครับอย่างปีนี้ถ้าคุณชงอยู่เนี่ยคุณไปเริ่มที่ใต้ปลอดภัย นะครับคือหลีกเลี่ยงทำอะไรที่ชงกับเราเป็นอันดับแรกในการทำเคล็ด นะครับส่วนคนปีม้าเราก็ยังไม่ตั้งที่ม้าก่อนรู้ทั้งทั้งที่รู้ว่าเป็นสามเพชฌฆาตปีปีหกเจ็ดคุณก็ไปทำทิศอื่นก่อนทิศเริ่มต้นเริ่มต้นไม่ชงก็คือไม่ชง นะครับอันนี้ก็คือเป็น เป็นเรียกว่าอะไรเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับเราไปไปเริ่มนะครับ